สวัสดีครับวันนี้ครับบ้างครับวันนี้ก็จะมาดูวิธีการนำงานของนักเรียนไปทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับวันนี้ลองดูตัวอย่างก่อนงานของนักเรียนคืออะไรครับงานของนักเรียนคือเมื่อนักเรียนนะครับนี่คือผลงานของนักเรียนชั้นป.6 นะครับเมื่อนักเรียนเรียนวิชาดนตรีในเรื่องของเครื่องดนตรีไทยแล้วนะครับเมื่อนักเรียนสรุปองค์ความรู้เรียบร้อยแล้วนักเรียนสามารถทำเป็นแบบฝึกหัดได้ นะครับเป็นความรู้ความเข้าใจของนักเรียนว่าถ้านักเรียนเรียนไปแล้วถ้านักเรียนจะออกข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนจะออกแนวข้อสอบแบบไหน นะครับลองดูตัวอย่างนะครับนี่เป็นงานของในชั้นป.6 นะครับ นักเรียนคนนี้นะครับและเป็นของเด็กหญิงอันธิดาออกแบบในเรื่องของให้ตอบคำถามโดยใช้การเขียน นะครับ นี่คือความหลากหลายของนักเรียนนะครับอาจจะมีการโยงเส้นเป็นการออกแบบงานจากโทรศัพท์มือถือนะครับคือทำด้วยแคนวานะครับดูตัวอย่างครับนี่คือผลงานที่นักเรียนออกแบบงานมาเป็นแบบทดสอบหรือเป็นข้อสอบครับ แตกต่างกันครับถ้าเราเอางานพวกนี้ไปปริ้นใส่กระดาษแล้วมาแจกนักเรียนนะหนึ่งแน่นอนครับมันจะเปลืองในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องของกระดาษแต่ครั้นี้ เราสามารถ apply งานของนักเรียนนั้นเอามาสร้างงานเป็นแบบทดสอบออนไลน์ได้ นะครับข้อสอบไม่จำเป็นต้องออกจากครูแล้วนะครับสามารถออกจากนักเรียนได้เป็นความรู้ความเข้าใจของนักเรียนเองนะครับมาดูตัวอย่างครับก่อนอื่นผมจะเอานำข้อสอบอันเนี้ยของหญิงคนเนี้ยไปทำแบบทดสอบออนไลน์โดยให้นักเรียนทำข้อสอบได้ในโทรศัพท์ ลองดูนะครับวิธีการทำอย่างไรครับก่อนอื่นเราต้องแปลง จากไฟล์รูปภาพเป็นไฟล์ PDF ก่อน โอเคนะครับก่อนอื่นครับ เทมเพลตที่ใช้ง่ายที่สุดคือ Canva โอเคครับผมจะเข้าไปแปลงจากไฟล์รูปภาพเป็นไฟล์ PDF นะครับผมก็เลือก เทมเพลตอันนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้ากระดาษเปล่าๆเลยโอเค ตอนนี้เราไปเลือกงานก่อนเราไปอัปโหลดงานก่อน งานอันนี้นะครับ โอเค เราจะแปลงงานที่มันเป็นไฟล์รูปภาพให้เป็นไฟล์ PDF นะครับเรียบร้อยแล้ว1งานนะครับกดแชร์ กดดาวน์โหลด นะครับเลือกไฟล์ตัวนี้ก่อนนะครับให้เป็นมาตรฐาน PDF นะครับ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลด โอเคเมื่องานเริ่มดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF แล้วขั้นตอนต่อไปคือเรานำแบบทดสอบของที่สร้างขึ้นมาเนี่ยไปทำแบบทดสอบออนไลน์กันครับโดยเข้าไปที่ Live Worksheet ตัวนี้ ไม่อธิบายในเรื่องของการทำงานเป็นยังไงนะครับตอนนี้เรามาดูครับว่าเราเลือกไฟล์ตะกี้เนี่ยอยู่นี่ครับที่มันเป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วเราก็อัปโหลดงานมาเพื่อนำข้อสอบเมื่อกี้มาทำเป็นแบบทดสอบออนไลน์นะคือเราไม่ได้เอางานพวกนี้ไปปริ้นใส่กระดาษอีกแล้วเราก็มาแจกให้นักเรียนเขียนโอเคครับตอนนี้เราได้งานของนักเรียนเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เราสร้างงานก่อนครับ โอเค ไป ช่องนี้คือให้นักเรียนสามารถพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ได้ โอเค ส่วนช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องที่ให้นักเรียนสามารถมาตอบโดยการจิ้มจิ้มในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ โอเคก่อนอื่นผมไปสร้างงานก่อนเนาะไปสร้างกรอบสี่เหลี่ยมที่จะให้นักเรียนนั้นเอานิ้วกดเพื่อมาตอบคำถามนี้ครับ แบบทดสอบนี้นะครับคือจะให้นักเรียน ตอบคำถามว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทใดครับ ก่อนอื่นเราเขียนคำตอบก่อนเลย ซึ่งน่าจะเป็นดีดนะครับ ใส่คำตอบก่อนว่าเป็นดีด อันนี้เป็นสี อันนี้เป็นเป่า อันนี้เป็นตีครับ ทีนี้เรามาดูลองมาดูรีวิวกันนะครับว่าเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะได้แบบทดสอบออนไลน์แบบไหนครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขตัวอักษรก่อนตอนนี้เป็น 14 อยู่ น่าจะเป็น32 ครับ แล้วก็ลอง apply ทั้งหมดเลย โอเคครับ อันนี้ลองกัน เมื่อเราส่งงานให้นักเรียนแล้ว นักเรียนก็สามารถพิมพ์ชื่อได้ เด็กชายเห็นไหมครับ เด็กชาย อนุชา ตรงนี้ก็ใส่ชื่ออะไรบาบาอะไรได้ครับ ชั้น6ทับว่ากันไปครับ เลขที่ 2554ก็ว่าไปคนเนี้ยเมื่อได้เรียนได้งานแล้วนะครับ พิมพ์ชื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเอานิ้วจิ้มกดลงไปตอบคำถามได้เลยครับ ตอบอันแรกก็ต้องตอบตี อันที่สองตอบ สี เราผมตอบมั่วๆเนาะผมตอบมั่วนะครับ อันนี้เป็นเป่า อันนี้เป็นดูด ผมตอบมั่วๆก่อนนะครับ เป็นดูดโอเค เป็นดูดแล้วกัน ทีนี้เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถตรวจข้อสอบเองได้ นักเรียนคนนี้ได้5เต็ม10ครับ นี่เป็นแบบทดสอบออนไลน์ จากข้อสอบที่นักเรียนสร้างขึ้นมาเองจากความเข้าใจเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ วิชาดนตรีเรื่องของเครื่องดนตรีไทยแล้วเห็นไหมครับนี่คือตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ นักเรียนปกติมีโทรศัพท์แล้วก็สามารถใช้โทรศัพท์ให้มันเกิดประโยชน์ อันนี้คือแบบทดสอบออนไลน์ที่สามารถให้นักเรียนทำงานได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปปริ้นใส่กระดาษแล้วให้นักเรียนมาทำงานมันเปลืองกระดาษครับ เคล็ดลับดีๆครับ ถ้ามีเวลาลองไปทำกันดูครับการให้นักเรียนออกข้อสอบจากที่เรียนเอง แล้วก็ครูก็นำทำไปเป็นทดสอบออนไลน์ โอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับวันนี้ครับบ้างครับ ไปละบ๊ายบาย